ที่รักค่ะ ฉันอยากซื้อบ้านสักหลังอะ
บ้านเราก็มีอยู่แล้วเนี่ย
ก็บ้านหลังเนี้ยมันเป็นชื่อคุณกับฉัน ฉันอยากได้บ้านที่เป็นชื่อของฉันคนเดียวบ้าง
นี่เราเป็นครอบครัวเดียวกัน แล้วซื้อบ้านใช้ชื่อคุณคนเดียว คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็ตอนเนี้ยคุณเป็นนักธุรกิจที่มาแรงมีชื่อเสียงในสังคม สาวๆก็คงเข้าใกล้คุณแวดล้อมคุณเยอะแยะเลย แล้วถ้าวันหนึ่งคุณทิ้งฉันไป ฉันจะต้องทำยังไงอะ ฉันก็ต้องหาหลักประกันให้ตัวฉันเองสิ ก็ใช่ว่าคุณจะซื้อให้ไม่ได้ ทำงานเดือนเดียวคุณก็ซื้อให้ได้แล้ว
แต่ว่า
เออฉันอยากได้จริงๆนะ นี่ฉันไปดูบ้านมาแล้วนี่5 ล้านเองไม่แพงด้วยดูสิ
ผมซื้อให้ก็ได้ แต่มีข้อแม้นะ คุณต้องไปเรียนหัดทำกับข้าว แล้วก็ทำงานบ้านด้วยนะ
ได้เลย ฉันจะหัดทำเมนูใหม่ๆมาทำให้คุณกินอร่อยๆด้วยแหละ ที่รักขอเงิน500,000หน่อยสิคะ
คุณจะเอาไปทำอะไรนะ500,000อ่ะ ผมเห็นว่าคุณมีความจำเป็นต้องใช้เงินอะไรขนาดนั้นเลยนะ
อ้าว ฉันก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีหลานต้องส่งเรียนด้วยนะ ค่าใช้จ่ายไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
แต่มันก็ไม่น่าถึง500,000นะ
แล้วที่คุณน่ะพาเพื่อนพาลูกค้าไปกินข้าว มื้อละ50,000มื้อละแสน ไหนจะเพื่อนพวกที่ชอบมายืมเงินลงทุนธุรกิจ ยืมทีเป็นล้านเลยนะ กับเมีย500,000ให้ไม่ได้หรือไงคะ
อ่ะผมให้ก็ได้ ในบัตรนี้มีอยู่500,000แต่เวลาไปใช้ก็ระวังหน่อยนะ อย่าให้เขาหลอกได้แล้วกันนะ
ฉันรู้แล้วนะ เงินสดบนโต๊ะเนี่ยฉันขอไปด้วยนะ
ตลอด ที่ฉันเรียกพวกแกทุกคนมาในวันเนี้ย ก็เพราะว่าตอนนี้บริษัทของฉันขาดสภาพคล่อง ฉันอยากจะได้เงินที่ฉันเคยให้พวกแกยืมไปมาหนุนกองทุนบริษัทฉันก่อนนะ ช่วยฉันหน่อยนะ ฉันขอสัก15 ล้านอ่ะ
พี่ก็รู้นี่สถานการณ์ตอนเนี้ยบริษัทผมมันไม่สู้ดี ผมจะเอาเงินที่ไหนให้พี่ล่ะ
ตอนนี้ คงไม่มีใครโง่ให้แกยืมหรอก ขอตัวกันนะ
เอ็ม เอ็ม เอ็ม
พี่ผมไปก่อนนะพอดีต้องไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เมีย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อน เข้มแกพอมีไหมวะ
โอ้โหเฮียดูสภาพผมสิเฮีย ที่ผมมาวันเนี้ยก็ผมกะว่าจะมายืมเงินเฮียเนี่ยแหละ เนี่ยเมียผมกำลังท้องไอ้คนเล็กก็ยังไม่มีนมจะกินอยู่แล้วเนี่ยเฮียมีสัก200ไหม
200นะ
โอ้ยไม่ต้องนับแล้วเออ
200
ขอบใจมากเฮียนะไปแล้ว
ไอ้เข้ม เงินฉันไม่มีเหลือแล้วนะ
ท่านคะ บริษัทเราจะล้มละลาย ถ้ายังหาเงินมาหมุนในกองทุนไม่ได้ค่ะ
ผมรู้แล้ว คุณออกไปก่อนนะ
ที่รักเป็นอะไรอ่ะวันนี้ดูเครียดเครียด ที่รักฉันขอเงิน100,000 บาทหน่อย
ฮะ นี่ยังจะเอาอีกเหรอ
คุณไม่มีเงินให้ฉันแล้วสิ คุณเนี่ยมีอะไรก็ไม่เคยบอกฉันเลยนะ
อ้าวเดี๋ยว นี่ทิ้งฉันไปอีกคนแล้วเหรอ โถ่ไว้ อะไร
บัตรเนี่ยมีเงินสดอยู่5 ล้าน แล้วนี่ก็โฉนดบ้านที่ฉันเคยขอคุณซื้อไง ตอนนั้น5 ล้าน ตอนนี้ราคาขึ้นเป็น2 เท่าแล้วนะ คุณเอาไปขายเถอะ
แต่บ้านนี่มันเป็นชื่อของคุณนะ
ชื่อของฉันก็จริง แต่บ้านน่ะมันเป็นของคุณ ฉันแค่เก็บไว้ให้ หลายปีเนี้ยคุณใช้ชีวิตแบบนักธุรกิจ ร่ำรวยมีเงินทอง คนที่ใกล้ชิดคุณก็หวังมากอบโกย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือลูกค้า พอฉันเตือนคุณคุณก็ไม่ฟัง ฉันก็เลยต้องใช้วิธีเนี้ย คุณเอาไปให้หมดเลย
แล้วคุณไม่กลัวมันจะขาดทุนเหรอ
คุณฟังนะ ตอนคุณเริ่มทำธุรกิจ คุณกับฉันก็ยังไม่มีอะไร ตอนเนี้ยเรามีขนาดเนี้ยก็เพราะความสามารถของคุณ ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณ ตอนเรามีเงินน่ะ คนก็คิดถึงเรา แต่พอเราไม่มีเงิน คนก็หายหน้าไปจากเรากันหมด แต่ไม่ต้องห่วงนะ ฉันไม่มีวันทิ้งคุณ แล้วถ้าเรายังอยู่ด้วยกัน บ้านหลังเนี้ยไม่มีวันล้ม